สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็มาทำอาหารเช้าอีกแล้วค่ะเพื่อนๆมันเป็นยังไงวะ ทอดปลานิลค่ะเพื่อนๆคุณแม่จะทอดปลานิลตัวใหญ่ค่ะ ดูสินกร้องนกร้องวิวแวววิวแวว เดี๋ยวเราก็จะมาทำไก่รวนกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคุณแม่จะฉีกไก่ก่อนค่ะคุณแม่จะฉีกไก่แล้วก็เอามารวนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอ้ยมือเลอะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลานิลทอดตัวใหญ่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารวนไก่ เดี๋ยวเรามารวนไก่กันค่ะคุณแม่ฉีกไก่ไปแล้วค่ะ นี่เลยได้จานใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ ปรุงรสไปเลยนะคะแล้วเราก็จะใส่ลงไปในกระทะค่ะ ใส่เกลือใส่ชูรสใส่น้ำตาลค่ะเพื่อนๆใส่เกลือลงไปค่ะ จะเค็มหรือเปล่ารสดีด้วย ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ให้ชมไก่รวนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราได้ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนค่ะ ทอดให้เหลืองค่ะ เราจะคั่วจนกว่าเขาจะเหลืองนะคะ ถึงเอาออกค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ ไก่รวนเราสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ไก่รวนเราสุกแล้วค่ะ เหลืองพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ให้เผื่อรวนครั้งต่อไปด้วยค่ะเพื่อนๆ มีขาด้วย มีขาด้วย ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ ปิดกระทะค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ไก่รวนของคุณแม่ค่ะ เราไปกินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ไก่รวนนะคะ ครั้งต่อไปเรารวนอีกมันก็จะเหลืองขึ้นค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ไปกินข้าวกันค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ มาจ้า มาจ้า มีปลานะคะ ไก่รวนค่ะเพื่อนๆ ไก่รวนเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะมีปลาทอดค่ะ ปลานิลทอดตัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยปลานิลทอดตัวใหญ่ นี่เลย คุณแม่มีขนมครกด้วยค่ะ วันนี้อยากกินขนมครกมีองุ่นนะคะ มีขนมสารพัดเลยค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันเลยจ้ะ ตักข้าวก่อน ทิ้งไปด้วย น้องแก้มาเลยแล้ว ตายแล้ว มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันเลยจ้ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ อาหารเช้านะคะไก่รวนค่ะ ไก่คั่วนะคะไก่รวน คุณแม่รวนอร่อยมากๆเลยค่ะมากินด้วยกันเลยจ้ะเพื่อนๆ ขนมเพียบ มีมะละกอด้วยไปเด็ดมาจากต้นค่ะ ขนมเยอะแยะไปหมดเลยคุณแม่ กินคนเดียวนะคะหลานไม่มาเลยค่ะ อร่อย ถ้าเรากินไก่กินหมูเราต้องเคี้ยวให้ละเอียดค่ะเพื่อนๆเคี้ยวให้ละเอียดนะคะมันจะขับถ่ายง่ายค่ะ ถ้าเราเคี้ยวไม่ละเอียดเราจะท้องผูก ขออนุญาตทานก่อนนะคะคุณแม่ขออนุญาตจบคลิปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ ใครที่เข้ามาชมขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย